วันนี้เพื่อนๆยังไม่ต้องสงสัยนะคะว่าคุณครูจะนำเสนออะไร เพราะว่าสิ่งที่คุณครูจะนำเสนอนั้น มันก็เป็นงานประจำวันของคุณครูนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่จะไปทำกิจกรรมหลักก็มาร่วมสนุกกับน้องมาดีและก็มารวยนะคะ เธอก็จะอยู่ใกล้คุณครูตลอดเวลา ช่วงนี้เธอจะติดครูมากเลยค่ะ คุณครูอยู่ตรงไหนทำอะไร เธอจะคอยมอง แล้วก็จะต้องตามไป จนกระทั่งคุณครูเนี่ยทำอะไร ก็ต้องเป็นห่วง กับน้องมาดีและมารวย เดี๋ยวคุณครูจะหนีเข้าไปทำกิจกรรมวันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ วันนี้คุณครูก็มีอีกงานหนึ่งแล้วนะคะ ที่จะนำเสนอให้เพื่อนๆได้ร่วมชมกันนะคะ เพื่อเป็นความรู้ค่ะ ก็คือวันนี้คุณครูก็มาซ่อมบ้านที่ให้เช่าอีกหลังหนึ่งนะคะ มีปัญหาหลายอย่างมากเลย ก็คือด้านบนหลังคาเนี่ยค่ะ ก็น้ำรั่วนะคะ หลังคารั่วค่ะ ก็เลยต้องให้ช่างขึ้นไปดูแลแก้ไข ก็คือเนี่ยค่ะ ค่ะ อีกงานหนึ่งก็จะเป็นงานต่อเติมค่ะ งานต่อเติมก็คือ ลูกบ้านเขาต้องการที่จะได้ราวต้นไม้ คุณครูก็จัดให้ค่ะ ก็เลยให้ช่างมาบริหารจัดการต่อราวต้นไม้ให้นะคะ เพื่อนอันนี้ก็เป็นงานที่คุณครูก็จะต้องดูแลอยู่นะคะ ลูกบ้านแต่ละท่านก็จะไม่ค่อยเหมือนกัน การดูแลทรัพย์สินของเรานั้น มันเป็นอะไรที่เราจะต้องติดตาม เมื่อเสียแล้วเราก็ต้องซ่อม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ประตูกระจกค่ะ
กดขึ้นกดลง กด เนี่ยบ้านเนี่ยใช่ป่ะบ้านนี้เราปิดไม้ได้ใช่ไหมล่ะพี่ขึ้นเตียงอะเอาออกไป
อันนี้ภายนอกโอเค โอเคค่ะ ประตูนี้ก็เสียนะคะ เนี่ยต้องเปลี่ยนใหม่ ใช้การไม่ได้เลยนะคะ เนี่ยก็เลยเปลี่ยนใหม่ ก็ไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ ที่ยังค้างอยู่นะคะ ก็คือช่างคนเดียวกัน แต่เราให้เขาช่วยแก้ไขรางน้ำค่ะ รางน้ำตรงนี้ก็มีปัญหาค่ะ โดยที่น้ำเราให้ไหลข้างใน แต่มันมาทะลักออกข้างนอก ทีนี้ก็เลยเกิดปัญหาว่าฝ้านี่เสียหายมาก ก็เลยตอนนี้ก็ลองมาซ่อมดู ถ้าไม่ดีก็อาจจะต้องเปลี่ยนรางใหม่นะคะ ตอนนี้ให้ซ่อมเรียบ
ภารกิจก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นภารกิจที่เจ้าบ้านจะต้องดูแลบำรุงรักษาทุกๆครั้งที่มีการ ออกและก็เข้า เราจะต้องใส่ใจให้กับผู้เช่านะคะ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว กลับเข้ามาในบ้าน เห็นน้องมาดีและก็มารวยเธอกำลังหลับสบายเลยค่ะ คุณครูต้องค่อยๆนะคะ อย่าให้เธอตื่น ตอนนี้
ก็จะขอปิดคลิปโดยการพาเพื่อนๆมาร่วมชมแล้วก็ร่วมลุ้นกับคุณครูนะคะ ในการแก้ปัญหาซ่อมแซมบ้านให้เช่าเรียบร้อยแล้ว ขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดถูกใจคุณครูด้วย เราจะได้เจอกันในคลิปหน้านะคะ กับกิจกรรมใหม่ๆค่ะ แบบนี้ไม่เอาแล้ว